สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมบ่าวโจ๊กตามฮอยเกษตรอีสานนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์นะครับเทคนิคดีๆนะครับในการฆ่านะครับ เชื้อราเพี้ยไฟนะครับมดแมลงต่างๆใน พืชที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับโดยสูตรนี้จะไม่มีสารเคมีนะครับ สิ่งที่ เราจะใช้นะครับก็จะมีปูนขาวนะครับหนึ่งกิโลนะครับ ปูนขาวหนึ่งกิโลขี้เถ้านะครับอันนี้หา ได้ในครัวเรือนนะครับประมาณหนึ่งขีดนะครับหรือว่าหนึ่งถ้วยนะครับเราจะเป็นสูตรวันนี้เราจะเป็นผสมนะครับโดยใช้ที่ขี้เถ้ากับปูนขาวรวมกันเลยนะครับจะไม่ได้แยกฉีดแล้วนะครับก็คือ ชุดนี้เอาอยู่นะครับ ปูนขาวหนึ่งกิโลคิดเฉลี่ยออกมาแล้วกิโลหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้า บาทนะครับก็แทบเราจะไม่ได้ ลงทุนอะไรมากนะครับน้ำห้าลิตรนะครับตัวนี้น้ำห้าลิตรอันดับแรกที่เราจะมาทำนะครับก็คือจะมาผสมนะครับ ปูนขาวนะครับลงไปในน้ำห้าลิตรนี้นะครับ แล้วก็ขี้เถ้านะครับ เอาลงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พอคนให้เข้ากันดีแล้วนะครับทิ้งเอาไว้นะครับหกชั่วโมงนะครับหรือว่าหนึ่งคืนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมทำแปดโมงนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆจะมาฉีดให้ดูนะครับ สาเหตุที่ใช้เป็นสูตร อินทรีย์นะครับแบบนี้ไม่ใช้เคมีนะครับเพราะว่าบ้านผมนะครับอยู่ติด สวนองุ่นมีแปลงผลไม้อยู่ในบ้านนะครับผมจะงดการใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับยกเว้นว่าโรคที่รักษาไม่หายจริงเอาไม่อยู่ผมถึงจะใช้เคมีนะครับแต่สูตรนี้เอาอยู่นะครับเชื้อราหลักๆเลยนะครับเชื้อรานะครับที่มากับฝนนะครับหน้าฝนต้องใช้นะครับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคอยชมกันครับ ครับหลังจากผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งคืนนะครับเราก็จะได้น้ำ ปูนขาวที่เป็นน้ำปูนใสแบบนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูครับ นะครับจะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้ปลอดภัยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าเราทำมาจากนะครับธรรมชาตินะครับก็จะบอกข้อดีนะครับ ประโยชน์ในการใช้น้ำปูนใสนะครับน้ำปูนใสนะครับประโยชน์เด่นๆของเขาก็คือนะครับการกำจัดเชื้อรานะครับทำให้กิ่ง ของพืชของเรานะครับแห้งนะครับเพราะว่า พอฝนตกความชื้นมันเยอะใช่ไหมครับไอตัวปูนใสนี่แหละครับน้ำปูนขาวเนี่ยนะครับ จะทำให้นะครับกิ่งพันธุ์ของเรานะครับต้นไม้ของเราแห้งนะครับ เพราะว่าเขาจะไปข่มนะครับความชื้นนะครับดูดซับความชื้นเอาไว้นะครับ ข้อดีนะครับของน้ำขี้เถ้าคือการไล่เพี้ยไฟนะครับผม ผมถึงผสมลงไปทีเดียวเลย เราไม่ต้องมาฉีดน้ำขี้เถ้านะครับ หนึ่งครั้ง น้ำปูนใสหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถที่จะผสมกันได้ในสูตรนี้เลยนะครับ ในครั้งเดียวโดยการที่นะครับฉีดพ่นได้ทั้งไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ข้อห้ามอย่างเดียวนะครับ ก็คือที่ไม่แนะนำนะครับ ช่วงที่เป็นดอกนะครับ ดอกบานนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า น้ำปูนใสจะไปรัดนะครับ จะไปรัดดอกนะครับทำให้การเจริญเติบโตของดอกนะครับ ลดน้อยลงนะครับ ข้อดีนะครับในการใช้ธรรมชาตินะครับ ก็คือสามารถที่จะ ฉีดพ่นได้นะครับ ใกล้บ้านเรือนนะครับ ปลอดภัยต่อตัวเอง แล้วก็ปลอดภัยต่อคนในครอบครัวนะครับ และเพื่อนบ้านด้วยนะครับ สามารถฉีดพ่นนะครับ ถ้าฝนตกชุกๆนะครับ แนะนำให้ฉีดสามวันนะครับสามวันเว้นสามวันฉีดทีนึงนะครับ แต่ถ้าฝนตกไม่มากแต่เป็นช่วงหน้าฝนก็ห้าวันนะครับผมจะช่วยตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใช้สูตรนี้แล้วนะครับ ธรรมชาติแล้วเอาไม่อยู่ อันนี้เราต้องนึกถึงหลักความเป็นจริงนะครับ ผมไม่ใช่ จะ ใช้เป็นแบบว่าเคมีจ๋าหรือว่าเป็นธรรมชาติจ๋านะครับผม ถ้า ตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับ ผมมีนะครับ ยาเด็ดนะครับ ในการปราบเพี้ยไฟนะครับ ที่ผมใช้องุ่นผมรอดมาได้ทุกวันนี้เพราะยาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับ คลิปนี้เราเอาเป็นธรรมชาติบำบัดก่อนนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำนะครับสิบลิตรนะครับ น้ำสิบลิตร <coughs> กระบวยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งลิตร แต่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ใช้กระบวยนะครับ ก็จะใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับผม ตัวนี้หรือว่าครึ่งลิตรนะครับ นำมาผสมลงไป ไอ้ที่เหลืออยู่นะครับ เราสามารถกรอกใส่ขวดเก็บเอาไว้ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ เอามาไว้ใช้ครั้งต่อไปนะครับ หลังจากที่ใส่แล้วเราก็ทำการฉีดพ่นได้ ได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี่ย อันนี้ ต้นพุทราผมกำลังออกดอกนะครับ พุทราจัมโบ้ผมก็ จะไม่ฉีดนะครับ เราก็จะไปฉีด ต้นทุเรียน นะครับ ต้นไม้ต่างๆ เนี่ยถือโอกาสอัปเดต หลังจากที่ผมยืดจิ๊บไปนะครับ ใช้จิ๊บยืด ยอดนะครับ ให้สังเกตดู สูงกว่าปกติมาประมาณสิบห้าเซนนะครับ ถ้าใครสนใจสูตรนี้นะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเราใช้เป็นจิ๊บยืดช่อ นะครับ ก็ฉีดพ่นปกติครับ ฉีดลงดินด้วยนะครับ ทางที่ดีฉีดลงดินด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนความชื้นมันเยอะนะครับเราก็ต้องฉีดพ่น ครับหลังจากฉีดพ่นเสร็จแล้วนะครับเราก็ มาดูกันนะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่นำเอาสิ่งที่ผมใช้นะครับเป็นประสบการณ์ที่ใช้จริงๆนะครับนำมาแชร์ใช้ดีจึงบอกต่อหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับว่าสูตรนี้ทำอย่างนี้แต่ ผมก็จะเอามาแชร์อีกนะครับเพราะหลายๆท่านก็ยังไม่ได้ชมกันนะครับก็คือการนำขี้เถ้าไฟนะครับขี้เถ้าถ่านนะครับมาผสมกันกับปูนขาวนะครับเพื่อเราจะได้ทั้งเชื้อราแล้วก็เพี้ยไฟ กำจัดไปในทีเดียวกันเลยนะครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปประยุกต์ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผม ธรรมชาติช่วยได้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ